ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ทรงเกียรติ ผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่ง กับนัทท่าพระขอนแก่นนะครับ เป็นประจำทุกวันพระ วันนี้วันที่สองนะครับ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เราก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ให้การติดตาม นัทท่าพระขอนแก่นมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มีเสียงเรียกร้องมาว่า นับจากนี้ไปนะครับ ขอแบบ คลิปละ สิบห้า นาทีได้ไหมโดยประมาณ เพราะว่าถ้าเกินกว่านี้ไม่มีเวลาดูเลยนะครับก็ทำให้ผมได้แบบเออตัดสินใจว่ามีหลายท่านเหลือเกินที่ ขอมาอย่างนี้จริงๆบอกว่าขอดูแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีกำลังดี ถ้าเกินนี้ ไม่มีเวลาดูแล้วนะครับ เพราะว่าภรรยาก็ด่าลูกก็บ่นนะครับ <laughs> ไม่มีเวลาให้กันนะครับ โอเคครับได้ครับงั้นเข้าเรื่องเลยวันนี้เราจะให้ชมกัน ในแม่พิมพ์ที่เก่าแก่โบราณแน่นอนครับ นี่คือพิมพ์เกศบัวตูมยุคต้นๆนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแม่พิมพ์มาจากบางขุนพรหมนอก สมัยท่านเป็นรองเจ้าวาดที่บางขุนพรหมนอกในสมัยนั้น ก่อนนี้จะย้ายมาเป็นเจ้าวาดที่วัดระฆังนะครับ เอาละครับมาชมกันนะครับ นี่คือพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับ โบราณมาก ดูเรื่องพระนี้ ผูกก่อนได้ใจมากครับนะครับ เป็นแม่พิมพ์ที่ หาหาชมได้ยากนะครับ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆท่านก็คงอาจจะ มองข้ามไป เพราะมันไม่ได้สวยเหมือนกับพิมพ์ ยุคปลายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็พิมพ์ยุคกลางนะครับ อันนี้ยุคกลางนะครับ เห็นไหมฮะ ในเนื้อพระไม่ต่างกันมากขึ้นอยู่ที่ พระอยู่ตรงไหนเวลาไหนนะฮะอยู่บ้านใครอยู่บริเวณไหน การรักษาดูแลจะต่างกันแต่ที่สุดแล้วจะต้องเหี่ยวไปตามกาลเวลาไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตามนะครับ อันนี้พระยุคปลายนะครับเห็นไหมครับสังเกตนะครับ แม่พิมพ์จะต่างกันนะครับ เอาละครับ เราจะเข้าเรื่องกันที่แม่พิมพ์ของ พระยุคต้นนะครับ พิมพ์ชาวบ้านนั่นแหละครับก็ยุคต้นนะครับ ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะครับซุ้มระฆังหายไปเห็นไหมฮะ ถ้ามองผิวเผินจะเหมือนสี่ชั้นเลยทีเดียวนะครับจริงๆมีสามชั้นฐานเรือฐานสิงห์แล้วก็ ฐานเรือฐานสิงห์แล้วก็ฐานหมอนนะครับพระเพานะครับ สังเกตดูดีนะครับ นะฮะนี่ฮะ แล้วก็มีหูคล้ายๆบายสีนะครับ หูคล้ายๆกับ พิมพ์ไกเซอร์แล้วแหละครับนะครับ นี่ครับแล้วก็มีเก็บประตูข้างบนนะครับ มีลักษณะเหมือนบัวอยู่ข้างบนแล้วก็นี่ฮะ การปลูกก่อนของเนื้อผ้าที่ค่อนข้างชัดเจนครับด้านข้างครับเห็นไหมฮะ ลักษณะรอยคูดรอยเลื่อนของ มวลสารนะครับชัดเจนมากครับ ด้านล่างครับปลูกก่อนหลุดไปเม็ดหนึ่งนะครับ ด้านข้างด้านนี้ซ้ายมือของพระ ชัดเจนมากครับเหี่ยว นะครับ ข้างบนครับ ด้านหลังครับ ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว นะครับโอเคครับเราจะมาชมเนื้อพระกันเลย นะครับ เพื่อให้ไวต่อการ รับชมนะครับ กลับมาทั้งทีก็เอาให้คุ้มค่ากับการรอคอยสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับเอาละครับมาชมกันเลย นี่คือเนื้อพระนะครับ เก่าแก่จริงๆองค์นี้นะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก ราวๆปีสองพันสี่ร้อย สามประมาณนั้นสี่ร้อย สองสี่ศูนย์สามนะฮะ ประมาณยุคต้นยุคพิมพ์ชาวบ้านนู่นแหละนะครับเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อแกร่งๆเนื้อ โอ้โหแน่นมากทีเดียวเอาละครับเราจะได้ชมกัน ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะลักษณะแบบนี้ รอยปีแยกนะฮะของเนื้อพระเห็นไหมฮะชัดเจนนะครับ นี่ครับ เขาจะเก่าแก่ธรรมชาติแล้วก็มีการหดตัวของเนื้อพระเสร็จแล้วก็มีอะลาคอไนท์แทรกตัวคือไอ้เจ้าเทาเนี้ยเขาเรียกว่าหินปูนอ่อน ลักษณะการงอกที่สะสมกันกลายเป็นอะลาคอไนท์คือหินปูนอ่อนเขาแทรกตัวตามรอยพระเพื่อเสริมเนื้อพระที่จะปลูกก่อนไปตามกาลเวลา นะครับปูนเปลือกหอยลักษณะมีการ เสริมเนื้อ เป็นพระเหมือนมีชีวิต มีชีวิตเกิดจากชั้นบรรยากาศที่มีน้ำเล็กๆเราออกน้ำเล็กๆนั่นแหละครับคือการ ดื่มน้ำเป็นอาหารอาหารก็คือฝุ่น ไรฝุ่นฝุ่นในชั้นบรรยากาศแล้วก็มีน้ำก็เหมือนอาหารของ ลักษณะของผิวพระ ก็จะมีการงอก เราเรียกอันนี้แบบบ้านๆก็คือพระมีชีวิตนั่นเองนะครับปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับนะครับแปลกนะฮะเป็นเรื่องที่แปลกเป็นเรื่องของธรรมชาติครับเพราะว่าท่านสมเด็จโตก็นำเปลือกหอยมาเผาเผาแล้วตำบด นะครับแล้วก็เป็นเนื้อพระ นะครับแล้วผสมผสานด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับแล้วก็ เขาเรียกนะเคี่ยวให้ร้อนๆเหนียวๆเพื่อ รวมเนื้อพระให้เหนียว หนึบหนับนั่นเองนะครับ เพื่อให้จับตัวกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับโอเค เห็นไหมฮะลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ชมไปนะครับผมใช้ให้ชมแบบ แล้วก็แคปได้ก็แคปนะครับเห็นไหมฮะมวลสารที่เกาะติดก็จะมีแบบนี้นะครับติดอยู่ เห็นไหมชัดเจนไหมครับเนี่ยครับ เขียวๆพวกนี้เป็นเม็ดทรายเม็ดกรวดแล้วก็มีหินแร่ไผ่ดำนะครับบางคนเรียกเหล็กไหลก็ว่ากันไปลักษณะการปลูกก่อนเห็นไหมครับชัดเจนตรงนี้ก็จะมีขาวขาวขุ่นๆนะครับก็คือการซึมเนื้อของฮาลาโคไนท์เป็นผลึกอ่อนๆนั่นเองนะครับ นี่ครับ ด้านในซุ้มก็จะมีการปีแยกซุ้มก็จะม้วนแล้วนะครับซุ้มม้วนละข้างในม้วนเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ มันต้องแบบนี้ครับพระต้องมีลักษณะที่ เก่าธรรมชาตินะครับลักษณะตรงนี้บริเวณนี้เห็นไหมฮะ ลักษณะที่เนื้อกระเทาะออกไปก็จะมีการงอกขึ้นมา ขาวๆ เห็นไหมฮะเนื้อพระที่กระเทาะไป นะครับ ผมจะปรับให้มันแบบชัดๆนะครับ เนี่ยครับชัดแล้วนะฮะ นะครับความเหี่ยวเห็นไหมฮะปลูกกันธรรมชาติมากเลยใช่ไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหม สวยงามมากนะครับเป็นพระที่เก่าแก่จริงๆนะครับ คุ้มค่ากับการรอคอยสำหรับแฟนคลับนักท่าพระขอนแก่นนะครับกลับมาครั้งนี้ก็ เอาผ้าดีๆมาฝากกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็เก่าแก่ จะไม่ค่อยมีพระที่สวยงามมากเท่าไหร่นะเพราะว่าเน้นสะสมของเก่านะครับพระที่หาชมได้ยากพระที่ถูกทิ้งไปเนื่องจากที่ไม่มีคนสนใจเพราะว่าอาจจะถูก ถูกตีเก๊ถูกผิดพิมพ์อะไรก็ตามนะครับสำหรับนักพระเราดูเนื้อพระเปลี่ยนเรารู้ว่าพระแท้เราก็หยิบมาเลยเราสะสมเราบูชาพุทธคุณของท่านพระของท่าน สมเด็จโตยังอยู่อีกมากมายหลายที่ในประเทศไทย ร่วมด้วยช่วยกันหานะครับเพื่อสะสมไว้นะครับเอาละครับเนี่ยครับ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับพระของท่านก็ยังอยู่ กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศอยู่ทุกมุมหัวระแหงของประเทศไทยนี่แน่นอนครับเพียงเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับแล้วก็เนื้อแบบนี้ให้แคปหน้าจอไปดูเนื้อเก่าๆคล่ำคล้าอย่างนี้นะครับโทรมๆเนื้อแก่ๆอย่างนี้นั่นคือเนื้อพระแท้ๆนะครับที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับไม่มีการอบนะครับถ้าอบมันจะแตกเป็นใยเหมือนแมงมุม นะครับนี่ครับอันนี้ไม่มีทิศทางที่แน่นอนเห็นไหมฮะ นะครับแต่เป็นแล้วแต่ธรรมชาติเลยนะครับถ้าเราดู ภูเขานะครับ ก็จะมีทิศทางของการแตกและแหงก้อนหินวางอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางนั่นแหละครับธรรมชาติ พระสมเด็จก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เนื้อพระแคปหน้าจอได้นะครับแปดนาทีแล้ว เราจะให้ดูอย่างเร็วนะครับแคปได้ก็แคปนะครับหน้าอกเห็นไหมฮะวงแขน โบราณมากเลยทีเดียวเป็น พิมพ์ที่แปลกตาไม่มีใครสนใจนะครับแต่ผมเนี่ยไม่รอดไม่เหลือครับถ้าอย่างนี้ผมเจอ <laughs> ไม่ไม่รอดครับ <laughs> เนี่ยครับเห็นไหมฮะ โอเคด้านหลังบ้างครับ โอ้โหนวลเกี่ยวนะฮะอย่าลืมนะครับว่าพระจะต้องมีความนวลความฉ่ำแล้วก็ความเหี่ยว นะฮะแล้วก็มีชั้นลักษณะการเกิดชั้นเห็นไหมฮะไล่เป็นชั้นๆไป แบบนี้นะครับถึงจะเกิดเขาเรียกว่าพระที่เก่าธรรมชาตินะครับ และมวลสารจะต้องมีนะครับแม่พิมพ์ก็แม่พิมพ์เนี่ยมียังไงก็ได้แต่เราหาเนื้อก่อนแล้วก็มาไล่หาแม่พิมพ์ทีหลัง จะต้องมี หลักฐาน อ้างอิงได้นะครับ ส่วนเขาจะตีว่ายังไงก็จะเรื่องของเขานะครับ <laughs> เราเราเอาเนื้อแบบนี้มาก่อนแล้วก็มาหา สาเหตุดูความเก่า พิจารณาดูว่า สมควรใช่หรือเปล่าแล้วก็มีแนวโน้มว่าแบบนี้มีจริงหรือเปล่ามีการสร้างไหมเราไล่ดูได้ครับมันมีที่ดูเยอะแยะครับนี่ให้ไหมอาราโคไนท์ นะครับเกิดขึ้นอยู่บริเวณเนื้อพระ ที่เป็นหลุมนะฮะที่ปลูกกันก็จะมีการเสื่อมเนื้ออย่างแน่นอนครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ นี่คือผ้าเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับก็จะดูง่าย ง่ายสำหรับคนที่เข้าใจแล้วแต่บางคนก็ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆศึกษาไปเรียนรู้กันไปนะครับเอาละครับเราจะมาชม ความสวยงาม นะครับ ความสวยงามที่เป็นเนื้อขยายมากขึ้น จะดูอะลาโคไนท์แล้วก็ดูแคลไซต์นะครับที่มีการงอกจริง ลักษณะแบบนี้ครับมันต้องแบบนี้ครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเป็นหลุมอย่างนี้เห็นไหมฮะ เนื้อต้องแบบนี้ครับเก่าก็ต้องเก่าให้จริง นะครับเป็นอย่างนี้ครับ ดูนะครับ สิบนาทีแล้วเราต้องดูแล้วก็แคปหน้าจอได้ครับเนื้อพระจะต้องแบบนี้ครับแต่ธรรมชาติ นะครับ นะฮะเข้าใจนะฮะแล้วก็แคปหน้าจอได้ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูไปดูมาวนไปวนมาได้ครับ สิบห้านาทีเท่านั้นประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะ หินปูนเนี่ยฮะลักษณะของหินปูน พวกนี้งอกไปนอกขึ้นมาก็เป็นอะลาโคไนท์ก็หินปูนบริเวณจุดขาวๆใสๆนี่คือแคลไซต์นะครับที่เกิดขึ้นและความเป็นความจะตายพอตกตะกอนก็เป็นหินปูนขาวๆแล้วก็จะมีรูพรุนแห่งการทับถมนั่นเองนะครับลักษณะปีแยกธรรมชาติและมีอะลาโคไนท์อ่อนๆบริเวณนี้เสริมเนื้อนะครับโอเคครับ นะครับ ไม่ได้เจอกันนานครับแต่ก็ยังแบบนะ เอาสิ่งดีๆมาฝากกันเสมอครับ นะครับฝากกด ไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบอยากให้เพื่อนดูก็ แชร์ออกไปแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเพราะว่า นักสภาไม่มีค่าใช้จ่ายในการดู <laughs> ขอแก้กำลังใจดีๆต่อกันขอบคุณมากที่แฟนคลับบางคนก็ติดตามและคอมเมนต์มาว่าขอสั้นๆสิบห้านาทีเอาพอแค่แบบนอนหลับฝันดีได้ดูกันยาวๆได้ครับได้ครับนี่ครับ แบบนี้ครับเห็นไหมฮะ อะไรเขาได้อ่อนๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะพอเขาแทรกตัวเขาก็จะเกิดขึ้นใหม่นะครับปีแยกธรรมชาติร่องน้ำมันเป็นชัดเจนมากครับ เอาละครับประชมด้านหลังครับ อยากให้ดูอะลาคอไนท์เอออยากให้ดูแคลไซต์นะครับเม็ดใสๆ นี่ครับประกายแห่งดวงดาว มันจะต้องมีแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ตุ่มใสๆพวกนี้ใช่หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรามองเนี่ยเขาเรียกว่าช้ำเนื้อช้ำหนองลักษณะนี้ก็คือการงอกขึ้นมาใหม่ พองอกปั๊บก็เป็นอะไรเป็นหินปูนอ่อนๆขาวๆก่อนจะงอกจะเป็นนวลๆเหลืองๆนั่นคือร่องน้ำมันที่น้ำ ชั้นบรรยากาศซึมลงไปข้างล่างปุ๊บมันจะเป็นเหลืองๆเขียวๆอมขาวอมเขียวแล้วก็มีกลุ่มคล้ายๆเมฆบนบนท้องฟ้าแล้วก็มีงอกใสๆอยู่บนสุด นี่คือจุดที่แข็งแข็งแกร่งที่สุดแข็งที่สุดก็คือแคลไซต์นั่นเอง พอเขางอกเสร็จก็จะกลายเป็นพอเขาแตกปึ้งก็จะกลายเป็นขาวๆเป็นหินปูนแล้วก็ทับถมกันในที่สุดนะครับ จริงหรือเปล่าอ่ะขอดูชัดๆหน่อยเอาเพิ่มไฟครับ เพิ่มไฟให้นะครับนี่ครับ สวยงามนะครับองค์นี้แน่นมากครับเนื้อ คุ้มค่านะครับคุ้มค่าจริงๆเนี่ยครับ เห็นไหมครับเป็นหลุมลงไป เนื้อพระจะไม่เสมอกันมองงอกในการงอกของเนื้อพระนี่จะงอกเป็นส่วนๆงอกทั่วบริเวณก็จริงแต่ตรงไหน เหมือนกับต้นไม้ภูเขามีต้นสูงต้นต่ำ การเติบเจริญเติบโตไม่เท่ากันนั่นเองนะครับอ่านี่ครับ เราจะเรียกอ๋อเออเออเข้าใจเข้าใจแล้วนะครับการบรรยายของนัทภานี่คือ อธิบายแล้วก็ ยกตัวอย่างให้เห็นเห็นภาพง่ายๆนะครับไม่มีอะไรภาษาที่เป็นทางการซับซ้อนมากเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ เป็นภาษาอังกฤษที่ผมไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> นี่ครับพอเป็นหินปูนเสร็จก็ตกตะกอนเป็นขาวๆเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้ครับ มันก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันแล้ววันเล่านั่นเองนะครับสิบสามนาทีแล้วนะครับเอาละครับ นี่ครับนี่ชัดเลยนี่ชัดเลย ตรงนี้ชัดเลยที่บอกเนื้อเน่าเนื้อเน่าเนี่ยครับ ลักษณะของการเกิดใหม่ ของการเสริมเนื้อนั่นเองเนี่ยครับ ชัดเจนนะครับองค์นี้ไม่มีอะไรคาใจนะนะครับองค์ต่อไปนี่ ยิ่งสวยกว่านี้อีกนะฮะ <laughs> สวยกว่าแบบครับเพราะว่ามวลสารของ ในการสร้างพระของท่านเนี่ยจะไม่เหมือนเดิม นะจะมีหลักๆก็มีผงพุทธคุณที่ท่านได้ปลุกเสกไว้ล่วงหน้าแล้วก็มวลสารอื่นที่เป็นตัวตัวตัวตั้งตัวจีก็จะเป็นข้าวก้นบาทบ้างเป็นปูนเปลือกหอยมั่งเป็นผงใบลานมั่งนะส่วนผงพิเศษที่ที่ท่านปลุกเสกเนี่ยก็จะอยู่ในการตำบดแล้วก็ ทำเป็นผงช็อกโดยทำเหมือนกับเขาเรียกว่า อะไรนะ ขาวๆอ่ะเหมือนช็อกนะฮะ นะครับ พอปั้นเป็นช็อกเนี่ยครับ <laughs> โหแบบนี้จบเลยครับ แบบนี้ไม่มีราคาใจนะครับถ้าท่านรู้สึกดีกับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้เพื่อนๆเราได้ชมแบบนี้ครับลักษณะการงอกเป็นใยเลย ครับเป็นเส้นเป็นใยเลยทีเดียวเขาจะเสริมเนื้อครับลมที่หายไปและมวลสารที่หนักๆเหมือน สีริมพระคำแพงนี้ก็จะจมหายไปในที่สุดนั่นเองนะครับประมาณนั้นครับ เหมือนคนที่โดนมีดบาดนะครับ เราก็จะเสริมเนื้อเองเนี่ยครับประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะ <laughs> ไม่มีอะไรคาใจครับแบบนี้ครับ ดูครับมวลสารพระยุคต้นนี้เราแก่สายเกิดขึ้นบริเวณนะครับสิบห้านาทีแล้วพอแล้วครับเพราะว่าตามคำขอเลย นะครับอ้า พอแล้วครับพอแล้ว เอาไว้ดู คลิปต่อไปองค์ต่อไปมั่งเอาละครับเราจะมาจบกันที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็เอากล้องขึ้นเพื่ออะไรฮะ เพื่อการดู ลักษณะของ ความหนาแน่นขององค์พระ จากการทดสอบด้วยน้ำส้มสายชู จุดเล็กๆนะครับเพื่อดูอะไรครับเพื่อดูปฏิกิริยาของการดันฟอง นะครับดูบริเวณนี้นะครับเอาละครับผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าพระองค์นี้มีความหนาแน่นจริงหรือเปล่า หยดเล็กๆครับเห็นไหมฮะ น้ำสดน้ำส้มหยดเล็กๆนะครับเมื่อแพร่กระจายปั๊บก็ทำหน้าที่ ทันทีนะครับการแพร่กระจายไปอย่างช้าๆนะครับเห็นไหมฮะ คือความไปอย่างช้าๆนะครับ นะฮะ จริงหรือเปล่านี่ครับจริงหรือเปล่านี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับการเกิดฟองการดันฟองครับชัดเจนมากครับ แล้วก็หยุดแพร่กระจายทันทีเห็นไหมฮะพอได้ที่ปั๊บ น้ำส้มเกิดการหมุนเวียนไหลเวียน ดูดดึงแล้วก็ดันขึ้นมามีการหมุนเวียนเกิดขึ้นน้ำส้มบนนี้ก็ทำหน้าที่หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ แล้วก็เกิดฟองเห็นไหมฮะธรรมชาติของเขาอย่างนี้นะครับ ไม่หายไปนะครับน้ำส้มไม่หายไปนะครับแต่ถ้ามันพระที่ไม่มีอายุน้ำส้มก็ จมหายไปเลย ไม่มีการเป็นกิริยาไหลหมุนเวียนอย่างนี้ไม่หมุนเวียนนะครับโอเคครับสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับอ้าวละครับเกินเวลาจนได้นะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าที่ผ่านมานะ ต้องขอขออภัยด้วยกับนักท่าพระขอนแก่นทำทำการไลฟ์สดนะครับ นี่คือพระยุคต้นนะครับยุคพิมพ์ชาวบ้านตั้งแต่สองสี่ศูนย์สามโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็เข้าสู่การสร้างนะครับ พระยุคต้นยุคกลางยุคปลายพอมานะครับแล้วก็คลิปต่อไปวันนี้จะจะให้ชมวันพระที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเราจะให้ชมสองคลิปเลยพระยุคต้นแล้วก็พระยุคปลายนะครับเดี๋ยวต่อไปแล้วชมกันเอาละครับความสวยงามนี้แคปหน้าจอได้ แล้วก็กลับมา อีกคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้รับความขอบคุณจากนักท่าพระขอนแก่นนะครับวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะได้ชมพระยุคปลายนะครับ พระยุคนี่ฮะสวยงามมากครับองค์นี้ เก่าแก่เหมือนกันครับเนี่ยครับ กลับมาชมแล้วก็องค์นี้นะครับ ออกนะครับโอเคครับ นี่คือเกศบัวตูมพระยุคต้นพิมพ์ของชาวบ้านนะครับ แล้วกลับมา พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ